ตอนนี้เราอยู่กันที่ห้องพระนะครับ แอดมินปอนกำลังจะพาเข้าไปดูบรรยากาศ ที่ทีมงานศิลปินกำลังถ่ายโปสเตอร์กันอยู่นะครับ จะมีใครอยู่ข้างในกันบ้าง เดี๋ยวเข้าไปชมกันนะครับโอ้โหแอดมินเขินจังหน่อยเนาะเวลามาตรงนี้ไหม อยู่ใกล้ เจตุกตาสวัสดีครับสวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บ
รอถ่ายโปสเตอร์
ยังไม่ถ่ายอีกเหรอ
ตื่นแต่เก้าโมง
ตอนนี้กี่โมงแล้ว
ตอนนี้บ่ายสอง
แต่งตัวอยู่แน่ ๆ เลย
หนึ่งสองสามได้ไหมโอเค ทีนี้ถ่ายปกติ
พร้อม
สองสาม
สวัสดีครับ เปิดเผยตัวสักทีหนึ่ง
เพิ่งมาถึงครับเพิ่งเสียเพิ่งแต่งตัวเสร็จ
โอ้โห แฟนคลับถามหามาก ไม่เจอเลย แฟนคลับถามหาตลอดนะเดี๋ยวไปไหนพี่วิ่งหา หาไม่เจอ
เพิ่งแต่งตัวเสร็จครับผมทุกคนไลฟ์อยู่ใช่ไหมครับ
อืม ไม่ไม่ได้ไลฟ์ครับวิดีโอ
อ๋อวิดีโอ
หายไปไหนมาหลายวัน
เรียนครับ
เรียนสายเรียน
เรียนเรียนเรียน
อืม เรียนหนักไหมครับ เป็นไงช่วงนี้
ก็มีเรียนทุกวันครับบางที
ใกล้เสร็จยังตอนนี้ ใกล้ปิดเทอมยัง
บางทีก็เสาร์อาทิตย์ โอยังครับ
โอ้อีกยาว
ปิดเทอมพฤศจิกา
โอเค วันนี้มาถ่ายโปสเตอร์นะครับอ่ะเข้าไปดู
มาถ่ายโปสเตอร์ครับ
เตรียมตัวแล้วเราต้องรีบเข้าไปถ่าย ตอนนี้เพื่อนๆถ่ายรอหมดแล้วนะครับ
เสร็จแล้วครับ เหลือถ่ายชุดเพชรครับ
น้องนะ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 เดี๋ยวนู่นอันนี้นะนะซี
อันนี้นะโมตัสสะภะคะวะโตสวัสดีครับไปแล้วครับ
ครับต้าหยองสู้ๆนะครับ วันนี้เห็นน้องทำงานทั้งวันเลยน้องเหนื่อยมากเลย เดี๋ยวถ่ายวิดีโอก่อนให้น้องถ่ายวิดีโอ ผมพี่เทนเขาถ่ายแต่เช้ายังไม่เสร็จอีกเหรอ พี่เทนได้ถ่ายยัง
ยังค่ะแล้วจะถ่ายเพราะว่ารอหมอลำก่อนรอเป็นนักร้องก่อน
พี่เทนก็ยังไม่ได้ถ่าย
ไม่ได้ถ่ายพี่ก็นั่งเล่นหัวเล่นอยู่ข้างนอก
อือหือเป็นกำลังใจให้ทีมศิลปินทุกคนนะครับ พี่เต้าได้ถ่ายยัง
พี่ได้ถ่ายชุดร้องเพลงไปแล้วค่ะ ตอนนี้เหลือชุด
อุ้ยมาไม่ทันไม่ได้ถ่ายชุดร้องเพลงเลย เมื่อเช้ามาไลฟ์สดแป๊บเดียวแต่ไม่เจอใครเลย
ถ่ายไปแล้วถ่ายไปแล้ว
อ๋อแดนเซอร์ก็ถ่ายไปแล้ว ตอนนี้รอชุดลำเหรอครับ
ใช่ค่ะ
อ่าชุดนี้เป็นความลับไหมนี่
ไม่รับ ชุดปีเมื่อกี้นะนี่
อ๋อเหรอ อ๋อไม่หมายถึงว่ามีคนเห็นยัง
มีคนเห็นแล้วค่ะ มีคนเห็นแล้ว ไม่มีรับไม่มีรับ
โอเค งั้นเปิดเผยได้นะครับ
ได้ค่ะ
โอเคครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย
หนึ่งเปลี่ยนท่าครับหนึ่งครับผม